เอานี่แต่ของเจ้าสอน
ไปเข้าไปไหม เดี๋ยวลองดู
นี่กูอยู่บ่อยนะอ๋อมันก็อยู่ดีด้วยล่ะ อ๋อ เนี่ย
เอาเราบ่อยู่ตัวนี้
บ่เคยมาเกีย
มาหยังเกาะ
มาสมัครงานครับ
เราอยู่เทิงพุ่นน่ะเป็ด
อ๋อบ่เคยมาเกีย
เป็ด เราอยู่บ่ ไปตามมีคนอยู่บ่
หมองเก่ามันบ่ขอบ้านเก่ามันบ่
มีคนอยู่บ่นี่
คือถือว่ามีเนาะ
ไปมาผีสันมา
ว้าว
มามา โอ้ หมองนอนหมองอยู่หมองเศร้า นี่
ว่าอยากสวัสดีค่ะเติมเต็มอยู่น้ำกันหลายๆคนถึงจะแจกเออเป็นเจ้าภาพ มีเจ้าภาพเลี้ยงหมูกระทะวันเกิดผู้เอเนาะอุ้ย
โอ๊ย
มาได้ยังไง
สวัสดีค่ะเยันมาถึงหม่องเนาะ
มาได้ยังไงวะ
มาได้ยังไง
ดีนะมาลักเอาพื้นเล่า
อุ้ยกำลังพูดพื้นเร็วกี้ดิ
เอาคือจังเห็นคือจังเห็นโพส
กะ
อุ้ย
บ่หูได้มัน
คือจังเห็นโพสใส่สุดผ้าเหลืองอยู่
เห็นอยู่แวบ
เจ้า
พ่อกดหัวไม่โพด
เจ้าซึกแล้วแท้
ซึกตัว อดบ่ได้
เป็นหยัง
อดเซิงบ่ได้
เอาพี่น้องเสื้อไผ่แห้ง
โอ้ย กันยูบีเตีย
เสื้อไผ่บักกัก
โอ้โห
ดารา
เซอร์ไพรส์มาก
สวยมากเลย
มาแล้วยางมาดีๆมันสิตกลูก
เอาเอาน้ำแข็งใสมากินหน่อย
วันนี้วันเกิดได้นี่วันเกิดผู้เฒ่า
มือแรงวันเกิดครูเอนะครับเย็นนี้อยากได้หมูกระทะสักหนึ่งชุดเลี้ยงครูเอหน่อย
มึงนายปะ
ๆนั่งไอ้นั่งก่อน
กันยูบีผมว่าหรอเนี่ย
มาแต่สาขา
บ่เป็นหยังดอกคันบ่มีอีหลีก็ข่อยก็เลี้ยงเองก็ได้บ่เป็นหยัง
พ่อจะมาลองใส่สุดเบิ้งจะใส่ได้อีหลีบ่
กูตัดไว้อยู่
ไปแล้วอุ้ยเข้าใหญ่อีก
อุ้ย รถเซียวกันฮะ
บ่ได้เว้าเว้าเหลือพี่น้องแล้วเป็นมีแขกก็ข่อย
ไอ้การ ไอ้การ จบภาพผู้บ่าวมาหาผู้สาวติ
แม่น
บ่ถูกพอใจเอาทัน
เนี่ยดิ
ใช่ผู้สาว
นั่นนี่ตำบักหุ่งมาดิ
อุ้ย
มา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 พี่มาพี่มาพี่
โอ้
นี่ของขวัญวันเกิด
แรงมาก
ผู้สาว
ครับ
มาหาผู้สาวก็ได้ยินข่าวตามหารักแท้ตินี่ดิ
ของขวัญวันเกิด
เป็นไหน นี่เขาดู
พยากันชัยตามหาหลักแถคนหัวใส่ผ้าเหลืองเนาะ
พอบดีถึงสากเด้
เจ้าก็ซื้อแล้วแท้จังเด้
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีทุกคนทุกคนครับที่ดีคนกระไรพี่น้องคนลุก
อุ้ย มาแล้ว
สวัสดีอุ้ยอุ้ยพ่ออุ้ย ส่งแค่งานอยู่
เออได้เสือแล้ว
อ้าวบ่เดี๋ยวส่งงานอยู่
บุญดึงส่งพาแล้วนะ
อันนั้นดึงบ่ได้ ขี้กากไร
เอา อยากไร
กำลังมวนพี่น้องจนสีห้าโมงเลย
เปิดพัดลมมาแหน่
ไปของงานไปของงานก่อน
โอ้อะไรนี่
กินได้
นี่
ที่ใจดอก
ใครยังมีเจ้าภาพ เย็นนี้งานวันเกิด
ฮะ ผู้ไปได้เหมา
งานวันเกิด
โอ้เขาเหมาแล้ว
เออเออโอ้ย
ผมมีเจ้าภาพทุกอย่างผมจะเป็นเจ้าภาพ
โอ้ยอย่าบอกดูละจานบาจ่ายไปโหลด
เออติดใจอยู่แต่ว่า
เราดูดู
อยากว่าคนใจดีไงคนใจดีไง
พี่น้องเอ้ย คอยบอกแล้วจะสลับบวชด้นไรอัน ลูกจะสมัยใดพอนั่น
เป็นบ่กล้าบวชโดนปานนันดอก
สมัยแม่กูตาย
เออเนาะ
พ่อก็ลูกเพิ่นกัน
มึงอยาก
คุกันแบบ
เห็นอีกว่า มึงอยากเห็นอีกว่า
เป็นอย่าง
มึงก็ตายมึงที่ล่ะ
พอแล้ว
จะได้พ่อมาแล้ว
แรงมาก
มือเลี้ยงทุกข่อยมือเลี้ยงทุกข่อยมีเห็น แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญด้วยใครอ่ะ
สนี่หัวล้าน
ผู้ใดผู้ใดหัวหลัง
สิมาอยู่น้ำทุกข่อย
ผู้ใดอ่ะ ยายแก้มบ่ จะมาอยู่นี่บ่ มาอยู่หม่องใด
อยู่แต่ล่าง
นอนกับผู้เอ
โอ้คือคือ
อุ้ย
คือบ่
อุ้ยครูเอน่ากลัวมากเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่พ่อพ่อ
กูเอแล้วก็เป็นเกลูกเนาะ
อาจารย์ครับ
ว่าบาปแล้ว
แก้ไม่เกี้ยรับบ่
อืม
แค่หักกันแพ้กันตรงนี้ความสุขแล้วเอ้ย
ยังอีกจังนั้น
เหนียวปั่นแกง
หักกันแพ่งกันบ่มีความสุขเด้อทางค่อยบ่ใหญ่
ผมตำขึ้นมือได้พ่อผมตำเลยตำขึ้นมือเลย
หาเอ้ย
เสมอยังพอเมื่อคืน
ฮะ
เรื่องม้วน
ง่วงแห้งไอ้ง่วงคุณว่ารับค่าโทรศัพท์
มาผู้คนตกใจ
คนจิตตกเลย พี่เบียร์เหม็นยังเบียร์ เหม็นมึงอาบน้ำไป
เขาถอดต้องมึงอยู่
เอาเตะ
แม่ โอ้ยเนาะสีดังดีโพด
กูนึกว่าเหม็น
ว่า หัวลอยยาว
แรงที่ได้กินในย่างวะนี่ อยากกินได้เห็น
ไอ้ เมาดูดู
ว่ารู้แล้วเนาะท่านบอกว่ารู้
จะได้โทรไปหมู่บ้านเขาก็ปิดร้านโทรไปเมืองนี้เขาก็บ้านเปิด
ร้านไหน
แก้ม
โอ้เขาเปิดสี่โมงแรงพุ่น
เออแม่น
แก้มเขาเปิดป้าแล้วก็เฮ็ดถั่วใหญ่แท้
เออ
ปริมาณทำเกา
ขอบคุณเกรับนะ โอ้ยปุ่ม
ใกล้นะครับ
แกลุกแกรับแก
ย่ากินมาย่าว
สวัสดีทุกคนครับ คุณพ่อกันใช้วิไลศิลป์กับเป็นเจ้าภาพวันนี้ครับขอบคุณหลายๆนะ
เจ้าภาพบางสกุลมึงเหรอ
ป้าบ่ว่างพ่อ หลวงพ่อออกงานอยู่
ว่าแล้วตัว เออ
อันนี้บอกให้ลูกให้เต่าเนาะ ประมาณนี้ล่ะ
มึงจะตื่นจะสอบไปนี่
ตื่นสอบไปซักผ้ามาแล้ว
แล้ววันเกิดไพ่ก่อนเขามาคู่เอเหรอ
เกิดครูเอ
มันเกิดผู้เอขอบคุณ
ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะ เดี๋ยวจานบาสจัดให้คืนนี้
โอ้
เดี๋ยวต้องมานอนตาราง
เออเสียงหัวไหม หัว
ช่อง YouTube เพิ่นว่าหันได้เฮ็ด YouTube ก็บ่เห็นแล้วเนาะแต่เพิ่นเฮ็ด YouTube เพิ่นสิเห็นเด้
ผู้ไกลแล้วจะหายอยู่ดอกจะหาหกชุดตัวอย่าง
อ ต่างบ่ตรงเที่ยงกันบ่
อืมกลิ่นมันนี่มากเลยเนาะ
หืมกินเหมือนหืมเหรอ
กำลังสิบอกพื้นคนคน คนมาไหลก็เลย
บัดเดียว
กินเหมือน
บอกกล้าบอก
เบาเนาะ
หืมหืมเหรอ
ก็เลยบอกว่า
เห็นหืมยังไง
เออ
กินนี่กินที่คุณครูควรเลย
อาจารย์บาทคุณบ่กินนี่
ฮะ
กินนี่คุณบ่
อุ่นแห้งพอเอ้ย
โอ้สม
ว้าวคนลุกขอบคุณเจ้าภาพครับมาได้ยี่ลีอ่ะ
อืม
ขอบคุณแม่นะครับจุ๊บๆรักแม่ที่สุดเลย ขอบคุณแม่นะครับ
แม่ไหนแม่เบียร์เหรอ
อุ้ย
ก็สิเท่าบด
ไม่แม่ไม่ให้บอกชื่อนะขอบคุณคุณแม่ครับ
เออ
อุ้ยแม่น่ารักกับลูกเสมอสุดยอดเลย กับมีแต่แม่นั่นละที่รักลูก
ตัดสติก่อน
ก็มีแค่แม่นั่นแหละ
ครับพี่น้อง
อุ้ย
สำหรับวันที่สามสิบ
เครียดบาปแล้วแต่สู้
ทายแล้ว
ถ่ายเลย
แม่เราก็เอ็นดูเอ็นดูผมกับน้อง
ไม่ถ่าย
เบิ่งไอ้เหย้า
เดียตลอดเลย
กินบ่อ่านเพียงใส่นั่น
ขอบคุณมากเลยครับ ลูกนกที่น้องเดียเลี้ยงรอดไหมรอดมากครับ
ตายหมด
กินข้าวยังครับยังไม่ได้กินครับ
รอดตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งน้อง
อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เสียดายไม่ได้จัดวันเกิดบ้านน้องเสียดายมากครับเด็ก
น่าจะเล่น
สวัสดีจ้าที่อำเภอหล่มสัก เอฟ ซี ทุกคน
มือใดนี่
ตัวหนึ่งมันใหญ่แล้วแต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันตายแล้วเพราะว่าน้องตกลงมาแล้ว
ว่าน ไม่ต้มบอก เออว่าน
ขอบคุณแม่นะ
ไอ้นี่ผัดอันนั้นอยู่นี่
แม่เป็นเจ้าภาพ
ตัวหนึ่งมันตกลงมาแล้วมัน
ผัดอันนั้นนะลูก
เป็นน้ำไม่บ่ดิ
เกิดโควิดเนาะ
เออ
มันก็ทนเป็นกระแสหลังแล้วก็ตาย
ผัดกะเพราอ่ะ
ก็เลย
กะเพราเครื่องในอ่ะ
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันกำลัง
กะเพราเครื่องในตั้งแต่ตอนไหน
เมื่อเช้าแม่เอามาแต่ครัว
ขึ้นไปโปรด